ก็ซึ่งผมมีความตั้งใจครับ มีความตั้งใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตครับ อยากไปเที่ยวประเทศพม่า อยากจะไปจักเทื่อหนึ่งครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปครับ
แม่เหนื่อยภูเขา ก็บอกคือน้ำค้างภูเขา และภูเขาก็แห้งเลย
ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับช่องวันนานาอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ผมก็จะได้พาพี่พาน้องมาเที่ยววัดครับ ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับมาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศของวัดครับ อันนี้เป็นวัดครับ วัดภูยอดรวย อันนี้คือเป็นบรรยากาศครับ เพิ่นกะ สถาปัตย์ครับ สถาปัตยกรรม กะคล้ายๆกันกับของพม่าครับพี่น้อง ซึ่งบรรยากาศวัดแบบนี้ครับ วัดแบบนี้ก็จะหาเบิ่งได้ยากในประเทศไทยครับ เพราะว่าคล้ายๆกันกับประเทศพม่าครับ ก็สำหรับวัดวัดภูยอดรวยครับ วัดภูยอดรวยก็ ตั้งอยู่บน ยอดเขาครับยอดเขาภูยอดรวย นะครับก็เป็นบรรยากาศของ เป็นเจดีย์ครับ เป็นเจดีย์เป็นพระพุทธรูปครับ พระพุทธรูปก็อาจจะ คล้ายๆกับไอ ของ ประเทศเมียนมาหรือว่าประเทศพม่าครับ นี่ครับ เป็นเจดีย์ครับ ซึ่งบรรยากาศแบบนี้ก็ ส่วนมากก็จะหาเบิ่งได้ที่ประเทศพม่าครับ แต่ว่านี่คือประเทศไทยครับ ประเทศไทย อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีครับ สำหรับพระธาตุที่ซ่อมเห็นเหลืองๆอยู่ข้างหน้าครับ ข้างหน้าจะเป็นคล้ายๆครับ พระธาตุอินแขวนครับ พระธาตุอินแฝน ครับเป็นบรรยากาศครับ ข้างบนก็อาจจะมีร่มมีร่มแห้งนะครับ ครับ สำหรับทางที่ ย่างขึ้นมาครับ ก็จะขึ้นตามไหล่เขามาแนวนี้ครับ อันนี้สำหรับหินนี่ครับหินกับ สำหรับนักท่องเที่ยวเพิ่นมาครับเพิ่นก็เอามาตั้งครับ มาตั้งมาวางครับ ตามความเชื่อไผมันครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของ บนยอดเขาครับยอดเขาภูรวย นี่ครับสำหรับข้างบนก็จะมีระฆัง มีระฆังระฆังให้เคาะพร้อมครับ ก็สำหรับข้างบนนี่ก็ร่มแห้งครับ ร่มแห้งครับก็จะข้ามมาเบิ่งครับเจดีย์ครับเป็นเจดีย์ เป็นเจดีย์ อยู่ในลักษณะสถาปัตย์ครับสถาปัตยกรรมของพม่า นี่ครับก็จะเป็นแนวนี้ครับ ครับก็จะมีพระพุทธรูปครับ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ครับ อันข้างหน้านี่ก็เป็นพระธาตุครับ ก็จะ รูปร่าง ท่าทาง หรือว่าลักษณะครับ ก็จะคือ พระธาตุอินแขวนครับอยู่ประเทศพม่าครับ ซึ่งบรรยากาศที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับ ก็เป็นบรรยากาศคล้ายๆกับประเทศพม่าครับ อันนี้คล้ายๆเป็นบ่อน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ คือบรรยากาศข้างล่างครับ พระพุทธรูปหรือว่า เจดีย์ครับหรือว่าพระธาตุที่อยู่ข้างบนภูรวยนี่ครับคล้ายๆกันครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับ เป็นเกี่ยวกับเป็นบรรยากาศที่อยู่บนเขาครับบรรยากาศก็ จะมีต้นไม้ต้น หยังครับ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นครับ ก็สำหรับ เหมาะสมกับคนที่จะมาเที่ยวครับ มาเที่ยวชมบรรยากาศแล้วก็ทำบุญไหว้พระไปนำพร้อมครับ ก็จะได้เห็น ภาพบรรยากาศที่ ดีๆครับ นี่ครับสำหรับต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้านี่ครับเป็นต้น ตามภาษาบ้านบ้าน บ้านเฮาเอิ้นต้นหั่งครับ ถ้าภาษาไทยเพิ่นจะเอิ้นต้นลังครับ ก็สำหรับต้นลังนี่ก็มี ประวัติในสมัยพุทธกาลครับ นี่ครับมีความเป็นมาแต่สมัยพุทธกาล ก็คือต้นลังครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาฮอดรอยพระพุทธบาทครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งรอยพระพุทธบาทครับรอยพระพุทธบาทนี่อยู่ที่ วัด วัดยอดภูรวยครับนี่นี่ครับ รอยพระพุทธบาทครับ ก็จะมีสองรอยครับ นี่ครับ ก็จะมีห้อยครับ หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วครับ นี่ครับนี่คือรอยพระพุทธบาทครับ ก็สำหรับวัดนี้ครับวัดยอดผู้รวยครับวัดยอดผู้รวยผมก็ได้มาแล้ว เทื่อหนึ่งแล้วครับ ผมก็ได้มาถ่ายถ้ำแล้วเทื่อหนึ่งครับนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ ซึ่งผมก็ชอบบรรยากาศครับชอบบรรยากาศ ซึ่งบรรยากาศก็จะคล้ายๆกันกับประเทศพม่าหรือว่าประเทศเมียนมาครับพี่น้องเพราะว่าผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ชื่นชอบประเทศพม่าครับ หรือว่าประเทศเมียนมาครับ ก็ซึ่งผมมีความตั้งใจครับมีความตั้งใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตครับอยากไปเที่ยวประเทศพม่า อยากจะไปจักเทื่อหนึ่งครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปครับ ก็ซึ่งบรรยากาศวัดนี้ ก็เป็นบรรยากาศที่ใกล้เคียงกันกับประเทศพม่าครับ นี่แหละครับที่เป็นสาเหตุที่ผม ได้มาวัดนี้ครับได้มาวัดนี้ถึงสองเทื่อแล้วครับ เพราะว่าผมชื่นชอบบรรยากาศผมชอบเอกลักษณ์ครับ เอกลักษณ์ในวัฒนธรรมของพม่าครับ ก็ซึ่งบรรยากาศของวัดนี่ครับวัด วัด ภูยอดรวยนี่ครับวัดภูยอดรวยนี่ครับก็สถาปัตย์เป็นครับ สถาปัตยกรรม คือกันกับประเทศพม่าครับพี่น้อง นี่ครับ
มันเป็นหยังคือสังหารบ่อยากไป
พี่โอ
จะสิตัดต่อบ่
อืม